เราไม่เอ็ดหรอกตัวว่าจะเป็นดินนะถ้าผิดธรรมมาเราเอ็ดนะ เหมือนกันเราไปดูศิลปะที่ไหนเนี่ยโอ้ยเราเล็มรังนี่มันดีไปหมดเนี่ย โอ้ยหวยก็มีเล็มรัง <laughs> มันดีหมดเบี้ยวเบ้อเลยหน้าสองข้างไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เราก็ดูเลยโอ้ยนี่มันหน้านี่มันโด่งออกมานี่มันลึกลงไป เล็มรังไม่ได้ทำเองลูกน้องทำบ้างอะไรบ้างก็หลงก็ไม่หมดอ่ะ อย่างเงี้ยขี้จันเฟื้อก็กินอีกหน่อยเชื่อ นี่คนเรา
ไม่ คนสมัยนี้ฟังก็อะไรเดี๋ยวพูดมาได้ยังไงนะ
ก็เนี่ย
จริงคนไม่ยอมรับไอ้ความจริง
ก็ความจริงไงฟังก็แล้วไปแล้วไม่ได้บังคับให้เชื่อนี่หว่า
ทำไมตอนอยู่ไม่มีคนซื้อรูปอาจารย์เฟื้อ
ฮะ
ทำไมตอนที่มีชีวิตอยู่เขาไม่ซื้อ
โอ้โหเราเก็บรูปจันเฟื้อที่ไปกราบอ้อนวอนให้เขาซื้อกัน ช่วยหน่อยอาจารย์ไม่มีเงินนี่ช่วยซื้ออาจารย์เฟื้อหน่อยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยนะ พอดังขายดีโอ้โหวิ่งหากันใหญ่เลย อะไรกันคนเรา
ก็แปลกนะ
อืม
ขึ้นมาเป็น
ผมเนี่ยดูรูปอาจารย์เฟื้อตั้งแต่อยู่ปี2ปีศึกษานะอยากได้รูปนี้รูปนี้รูปนี้ จำได้เลยแสดงที่ตึกคมนาคมครั้งแรกของอาจารย์เฟื้อแสดง จำได้ติดตารูปนี้รูปนี้แล้วผมก็ได้หมดเลย ตอนหลังอาจารย์เฟื้อ มาแสดงให้อาจารย์เฟื้อใหม่เนี่ย บอกจะเอารูปนี้รูปนี้บอกแต่ไม่ต้องดูรูปเลยอาจารย์เฟื้อบอกนายนี่มันร้ายเนี่ย <laughs> จำได้หมดผมก็ขายหมดนะ ขายหมดเลยไม่เก็บ มันเกินฐานะเรา เมื่อราคารูปมันขึ้นขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันเกินฐานะเราจะเก็บละเราต้องขายกินขายลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียขายหมดอ่ะ ผมไม่ยึดอ่ะแล้วขายได้ก็ขาย ให้คนอื่นก็ไปรักษานี่ นะ อะไรรูปมันตั้งหลายหลายล้านนะ มีปัญญาอะไรไปเก็บรูปบ้าว่าเงินตั้งหลายล้านไม่แขวนไว้หนังเฉยๆทำประโยชน์อะไรไม่ได้อ่ะ ถึงแม้เป็นครูบาอาจารย์เราเนี่ยนะ ก็ขาย ไปที่มันก็ไปทำมาเรื่องไอ้นู่นไอ้นี่ไปทำ ไปซื้อบ้านเชียงใหม่มันก็เกิดประโยชน์งอกไป สุชาวได้ขายเรียบเลยไม่เหลือเลยกูเขียนหมดเลย เพราะสุชาวติดบ้านไม่ได้ <laughs> น่ากลัว ขายหมดอะเป็นเงินขายหมดอะ เนี่ยรูปเนี่ยวิจุตารูปวิจุตาจักรพันธ์เขียนนะเนี่ย รูปนี้นะ วิจุตาบอกไงไหม ฉันตายอย่างโง่เก็บไว้นะขาย <laughs> ก็บอกลูก <laughs> แพงนะเนี่ยหลายตังค์นะเนี่ย เขาบอกกับแม่เขาบอกลูกนะ ลูกเนี่ย <laughs> ฉันตายแล้วอย่างโง่เก็บไว้นะ
ทำไมเขาบอก ถ้า ไม่ใช่ถ้ามีใครมาขอซื้อก็ให้ขาย
ขาย
ถ้าไม่ขายเดี๋ยวมาเข้าฝัน <laughs> โง่
<laughs> คนเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรเงี้ยนะก็ยึดมั่นถือมั่นในฐานะอันควรพอสมควรในฐานะอยู่ในโลกในสังคมในความนิยมอะไรเงี้ยอย่าให้มันหลุดออกไปเท่านั้นเอง นะ ตอนนั้นก็จบแล้วก็มีอันตรายคนจะซื้อรูปก็อันดับที่หนึ่งชอบไหมติดบ้านดีไหมชอบไหมไม่ชอบก็จะไปฝืนใจซื้อ ก็เราก็แนะนำให้ทุกคนนะเอ๊ะผมจะซื้อรูปอะไรดีก็ซื้อที่คุณชอบสิ ก็ถามมันก็โง่ไง อาหารวางเยอะแยะเลยคุณเลือกกินอะไรคุณชอบอะไรคุณก็กินที่